นาตาเลีย ดิอาซโควา นักกีฬา ONE ลุมพินี ผู้คว้าสัญญารายที่ สิบสาม นาตาเลีย ดิอาซโควา สาวสุดแกร่งวัย ยี่สิบเก้า ปีจากรัสเซียเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่เมืองเปโตรซาวอสทางตะวันตกของประเทศรัสเซีย ในครอบครัวที่มีฐานะระดับปานกลาง พ่อของเธอหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมากที่จะได้ลูกชาย แต่สุดท้ายกลายเป็นเธอที่ออกมาลืมตาดูโลก ด้วยเหตุนี้เธอจึงเลือกที่จะเป็นนักกีฬาศิลปะการต่อสู้ เพื่อหวังทำให้ผู้เป็นพ่อได้ภาคภูมิใจ และชดเชยความผิดหวังที่ฝังลึกในหัวใจของเธอมาโดยตลอด นาตาเลีย ทุ่มเทให้กับการเป็นนักกีฬามวยไทยอย่างสุดความสามารถ หลังจากเธอฝึกฝนศาสตร์แห่งอาวุธทั้งแปดได้เพียงสามเดือน พ่อของเธอตัดสินใจพาไปลงแข่งขันในเวทีระดับสมัครเล่นซึ่งเป็นการขึ้นสังเวียนจริงครั้งแรกในชีวิตของเธอ แต่ก็ต้องพบกับความผิดหวังเมื่อเธอตกเป็นฝ่ายปราชัย ยิ่งไปกว่านั้นภายหลังจากความพ่ายแพ้เพียงสองสัปดาห์ พ่อของเธอก็มีอันต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับ นับเป็นช่วงเวลาที่แสนเจ็บปวดยากที่จะลืมเลือน นับตั้งแต่ที่ นาตาเลีย สูญเสียผู้เป็นพ่อเธอก็อยู่ในความดูแลของคุณย่ามาโดยตลอด คุณย่าของเธอเป็นคนที่เคร่งในเรื่องศาสนา เธอจึงซึมซับทุกอย่างด้วยศรัทธาอันแรงกล้าที่มีต่อพระเจ้า พร้อมทั้งใช้หลักธรรมคำสอนนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และคอยชี้นำทางให้เธอได้ประสบความสำเร็จในเส้นทางสายนักสู้ นาตาเลีย ตัดสินใจก้าวเท้าเข้าสู่สังเวียนระดับอาชีพ ออกสตาร์ทด้วยชัยชนะก่อนจะไล่สั่งสมแต้มชัยเรื่อยมาอย่างไรก็ตามการเป็นนักกีฬามวยไทยหญิงที่แข็งแกร่งในรัสเซีย ทำให้เธอก้าวขึ้นมาเป็นนักชกหญิงฝีมือหาตัวจับยากและปราศจากคู่ชกไปโดยปริยาย ด้วยเหตุนี้เธอจึงตัดสินใจบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลเพื่อหวังฝึกปรือศาสตร์มวยไทยบนดินแดนเจ้าตำรับก่อนจะได้เฉิดฉายฟอร์มสุดปังบนเวทีระดับโลก ONE ลุมพินีจนสามารถพิชิตความฝันกลายเป็นนักกีฬาคนที่ สิบสาม จากศึก ONE ลุมพินีที่เอาชนะใจบอสชาตรีสิทธิยอดธงคว้าสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ ราว สามจุดห้า ล้านบาท มาครองได้สำเร็จ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง